ใครเคยฟังแล้วบ้างครับ ขอเปิดไฟก็ได้พี่ผมไม่ได้ซึ้งขนาดนั้น คือเพลงนี้มันไม่ได้ซึ้งครับ ทุกคนเคยฟังนะฮะใครเคยฟังไม่ต่ำกว่าหนึ่งรอบเลยไหมฮะ โอ้โห ใครเคยฟังสิบรอบ เอาจริงๆใครเคยฟัง ห้าสิบรอบ ไม่เริ่มเริ่มแล้วเริ่มไม่ถึงละเริ่มไม่ ยี่สิบรอบ อ่ะยี่สิบรอบมีอยู่ ใครร้องได้แล้วมีไหมครับ ไม่มีเลยสักคน แล้วฟังกันทำไมตั้งหลายรอบร้องไม่ได้ ร้องได้นะ ไม่เชื่อหรอก เธอต้องพิสูจน์ รักแท้ต้องพิสูจน์ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้เจอ เธอยังจำได้ไหม ผ่านไปนานนานแต่ในหัวใจ ก็ยังเหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวานอยากขอบคุณเสียงเพลงที่ทำให้สองเรามาพบกัน อยากขอบคุณในทุกทุกวันที่ได้มีเธออย่างนี้โอ้โหสุดยอดมาก บอกไปใครคงไม่เข้าใจสิ่งที่เรานั้นเป็นอยู่คงไม่มีผู้ใดจะมารับรู้ในความรู้สึกตอนนี้ของเธอ กับฉันมีเพียงเราเท่านั้นที่เข้าใจ กันเรื่องราวดีๆที่เราเคยมีร่วมกันไว้ภายในไม่ว่าคืนละวันจะเปลี่ยนเวียนหมุนไปฉันจะ ตรงนี้ จะมีเธออยู่ ตลอด โอ้โห ชื่นใจมากเลยอ่ะ ขออีกรอบได้ไหม เอาแค่ต้นฮุกพอ บอกไป เป็นเสียงเพลงที่เพราะที่สุดในโลกนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณครับ โอ้โห ของจริงของจริงของจริงอ่าก็ <coughs> เดี๋ยวไว้ถ้าแต่งเพลงเพิ่มใหม่ๆแล้วจะส่งให้ฟังนะครับ เมื่อไหร่เมื่อนั้น ไม่ต้องถามนะครับก็เอาเป็นว่าอ่ะพี่ครับเก็บเก็บกีตาร์เลยครับพี่ตีผมอุตส่าห์เก้าอี้ไหมพี่นั่งพี่ไปหลบมุมอีกแล้ว พี่ป้อมนั่งด้วย เก็บกีตาร์ขอบคุณครับ วันนี้ครับขอบคุณทุกคนมากจริงครับที่มา ร่วมสนุกกันครับวันนี้ผมมีความสุขมากๆนะครับขอบคุณทุกคนที่เดินทางมาไกลๆนะครับขอบคุณมากที่ตั้งใจมาดูผมวันนี้ครับขอบคุณอีกครั้งครับขอเสียงดังๆให้กับตัวเองหน่อยครับ ขอบคุณพี่ๆนักดนตรีด้วยครับขอเสียงดังให้นักดนตรีหน่อยครับโอ้โห ก็ เดี๋ยว ถ้ามี โอกาสจัดคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะแจ้ง ไปอีกทีหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าอยากอยากจะดูกันอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมก็ เจอกันบ่อยๆแล้วจะเบื่อหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวจะบอกกันอีกทีแล้วกันนะครับ โอเคไหม พรุ่งนี้เลยเหรอ จะมาดูเหรอพรุ่งนี้ พูดอะไรแล้วไม่เคยทำได้จริงอ่ะ เราเราเราเล่นเราเล่นนะครับเอาไว้เจอกันครับวันนี้ขอบคุณมากเดี๋ยวเราอาจะมีกลุ่มบุคคลอีกกี่คนนะฮะ อีกเจ็ดสิบสามคนจริงๆผมจะเอาห้าสิบห้าแต่ มาเจ็ดสิบสามก็ต้องเจ็ดสิบสามนะครับเพราะว่าปีห้าห้าก็กักแค่ห้าสิบห้าคนวันนี้ขอบคุณมากจริงๆที่บอกว่าอยากจะจัดแบบว่าเล็กๆอบอุ่นอบอุ่นเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันได้ได้ใกล้ชิดแล้วมันได้มองมันได้ได้ เออได้สบตาอ่า มันได้อยู่ ความรู้สึกมันมันเต็มมากกว่าครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากอีกครั้งครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
อ่าพี่นกอยู่ไหนอ่ะพี่น
บ